เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชมรมคนรักเสื้อ TD แบบฟรีๆมาให้เรารับกันอีกแล้วนะครับผมนะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะพาทุกคนมารับไอเทมฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมมีไอเทมฟรีมาให้เรารับกันถึง 5 ชิ้นด้วยกันครับนั่นก็คือเสื้อ TD นั่นเองครับคุณผู้ชมมาสำหรับตัวแรกเป็นเสื้อหนังสุดเท่ผมกดรับมาแล้วนะครับผมนะและตัวที่2ครับบอกเลยว่าเท่มากๆครับผมเป็นเสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำนะฮะเป็นสิงห์นักบิดครับผมบอกเลยว่าใส่คู่กับหมวกกันน็อกนี่ใช่เลยนะครับผมสิงห์นักบิดเท่จัดๆตัวนี้ผมก็รับมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยผมรับไปครบทุกตัวแล้วนะฮะแต่ว่าลืมกดอัดคลิปครับผม <laughs> สำหรับตัวที่3นะครับผมเป็นเสื้อยีนนะครับคุณผู้ชมมาสีขาวนะฮะตัวนี้ออกจะดูเรียบร้อยหน่อยนะครับก็กดรับอีกแล้วเช่นกันนะครับแต่จะว่าไปเนี่ยเสื้อที่เขาแจกมาทาง Roblox แจกมามีแต่ของผู้ชายทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมมาผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าของผู้หญิงเนี่ยจะแจกภายในอนาคตหรือเปล่าครับหรือว่าเขาสำรวจแล้วนะฮะว่าผู้เล่น Roblox ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเดานะครับคุณผู้ชมฮะผมไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดสำหรับตรงนี้ผมพูดเผื่อไว้เฉยๆนะครับผมนะแต่ไม่แน่ฮะเราอาจจะเห็นไอเทมของผู้หญิงนะเป็นเสื้อ TD ที่เขาแจกภายในอนาคตก็เป็นได้นะครับผมนะและตัวสุดท้ายครับคุณผู้ชมมากันอีกแล้วครับผมเสื้อฮู้ดลายนี้นะครับคุณผู้ชมแต่รอบนี้เป็นสีฟ้าอมเขียวครับผมเป็นสีน้ำทะเลนั่นเองนะครับผมนะเอาเลยครับผมยังไงก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเทมผู้หญิงหรือว่าของผู้ชายนะครับเพราะว่ามันเป็นไอเทมฟรีใครๆก็ชอบจริงไหมนะครับผมนะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับและหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับบายคลิปนี้มาเร็วไปเร็ว